เอาพี่น้อง บาดนี้บ่าวเวก็จะเมนูนี่สำหรับเมนูนี่ก็ ลาบเด้อพี่น้องเด้อลาบซีนซุปร้านกินพี่น้องอันนี้คือเพียที่ห้องอูมาแล้ว ลินลี่อูมาเรียบร้อยใส่น้ำนี่พ่อพี่น้อง ผักใบมะกรูดต้นหอมหอมเปรย์นะพี่น้อง ก็คือเฮาเฮ็ดซุเซียล่ะเนาะนี่ดีเนาะ
อืม
แต่ว่าก็อยากถ่ายทำเด่นครับพี่กับน้องผู้เพิ่น เฮ็ดแซ่บกว่าเฮาเฮ็ดงามกว่าเฮาก็เยอะแยะเนาะพี่น้องแต่นี่ก็สูตรเฮาสูตรข้าวคั่วเม็ดข้าวคั่วเม็ดใหญ่ๆคือเก่าล่ะ <laughs> นี่ใส่เข้าไปใส่หลายหอมหลายพี่น้อง ข้าวคั่ว พริกป่นคือเอา พริกป่นเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ว่าล่ะ
นั่นแหละ
<laughs>
มันบ่เผ็ดปานใด
อืม อืมพี่น้อง แล้วก็แป้งนัว แป้งนัวปลุกเก่าเฮาเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าคันแนวกินแบบนี้เฮาใส่บ่ค่อยหลายปานใด มันสิหวาน น้ำปลา น้ำปลาใส่ซ้ำนี่ก่อนเพราะว่าย่านเข้ม เข้มเราเอาขึ้นบ่ได้พี่น้อง คนบัดนี้ อันนี้บ่าวเพชรก็แซ่บีไว้แล้วได้ซีนกันได้ แซ่บีไว้แล้วใส่เพียที่หลัง โอ้ยบักหลายพี่น้องเต็มหม้อ บักพริกนี่กับบักพริกหน่วยเก็บมาจากสวนจากของเนี่ยพี่น้อง พอได้กินอยู่ ต้นขึ้นเองแน่แล้วก็เท่าปลูกแน่ เอาซีมกันพี่น้องมัน
ชิมเลย
นี่
อ่า
น้ำปลานิดนึงพี่น้อง นะครับเพิ่มมันนี่น้ำ บอกไว้นั่นเป็นไร อืม นี่ นี่ห่อนั่นเรียบร้อยแล้วใช้เหรียญน้ำจักน้อยพอแต่งเติมสีสัน อืมวับ นี่ ส่วนหลานกับขวาว เอาพี่น้องอ่าวันนี้ลินลี่เฮ็ดยังครับวันนี้ครับ
ขอสุกจ้า
เออขวสุกหนูไม่กินดิบใช่ไหม
ไม่ไม่กินดิบ
แต่แซลมอนกินไหม
กิน <laughs>
<laughs> พี่น้องสวัสดีครับพี่น้องมาพี่น้องเรียบร้อยอันนี้เอิ้นลาบเหนียวเด้อพี่น้องลาบแบบเขาฟักเอาแบบแบบงานบุญงานแต่งบ้านเฮาน่ะ อันนี้ครัวของลิลลี่เด้อพี่น้องเด้อผักเข้าจากสวนแน่จากตู้เย็นเฮาแน่พี่น้องมา สวัสดีครับมาพี่น้องมา
สวัสดีจ้า กินข้าวตอนเช้านำกันเด้อจ้า
ถือผ้าเขามากินน้ำกันพี่น้อง ของเขาเฮา
ฮ้อนๆค่ะ
เต็มกอง เอากินลิลลี่เฮามาเนี่ย ขอโทษแมงวันเด้อพี่น้อง มันของสดมาล่ะ
อืม
ของข้าว แกง แซ่บบ่ล่ะ
ครับ
กินเขาแล้วให้พาน้องพาหลานไปหาใจตลาดพี่น้อง พักหมดแล้ว อืม อันนี้พอดีพี่น้อง มันมัน <laughs> อืม แล้ว ยังรถก็จะเอาไปให้ไปหน้าพี่น้อง หอมเปรย์ ไว้ในตู้เย็นจนเลี้ยง
เย็นโพด
อืม พี่น้อง นั่งอยู่ตารางเนี่ยมีแมงวัน แต่ลาบเหนียวก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องไม่เกี่ยวไงโบ้อันนี้สงสัยว่าขัด พี่น้องเพิ่นว่าการมุ่งกินเรื่อยๆ
หืม
อันแมงวันไหนมีวิธีแก้อย่างเดียว
ใช่ได้
กางมุ้งกินเขา
อืม
อืม มันนี่เข้าบ่ได้เลยแม่นบ่ทัน เอาจะกิบปะเนา กางมุ้งเอานั่งกินในมุ้งนะพี่น้อง บ่มีแท้แม่นบ่ล่ะ เข้าบ่ได้ คนว่าตลกกันนะ มันบ่มีลมเนาะล่ะเนาะ มันเลยเอาพี่น้องเลย
เงียบเลย
เงียบสนิทเลย เห็นเฮ็ดกินแบบนี้คือพ่อได้เวลาเขาเจ้างานดองงานหยังเนาะงานบุญบ้านเฮา เกียร์สวนเฮาเมียว กินบ่ทันไรแก่มาแล้ว แกนผู้เฒ่าคนบอกว่ามันจะเป็นไส้ติ่งเนี่ยกินได้มัน ทำได้ที่ด่า แมงมันตัวนี้สงสัย นี่ตัวเดียวเลยมัน <laughs> อืม ใส่เข้าไปออกหัว เนี่ย
ทอดอะไรบ่นี่โอ้
ฮ้อน ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเหี้ยออกนั่นแหละเพราะว่ามัน มันนิ่งไงพี่น้องมันมีลม ที่แรกสาวมนต์มาสิมามันผุด วันนี้น้องมันไหวมากนะครับแม่ บวกเลื่อนเป็นมันเสาร์มันไปน้องคนนี้มันเด็ดจิบเนาะ
วันเช้าคือบ่
มันเสาร์คนนี้บัดเนี่ย มันว่า
แล้วเพิ่นแลเพิ่นบ่อน
มันมวน ทางคุณรับว่าให้มาพี่น้อง ดีกินฮอดน้าสาวหรือมั้งวันนี้เนาะ
เงียบเลย
<laughs> ผมมีคนมาเบาเสียงแง่เขาได้ยินเนาะ <laughs> อืมมันไปเอิ้นหมู่มันมานี่ดิ
อืม
<laughs> เอาละ
อันตอนกินเบิ่งก่อนนะเพิ่นว่า
เออ
เอิ้นหมู่มา
แซ่บเด้อคนน่ะ
<chuckles>
<laughs> มันกินทั้งไรแมงวันพี่น้อง
อืม
ว่าแซ่บ มื้อนี้ฝากติดตามกิจกรรมของหน้าหลานด้วยพี่น้อง สิพาหลานเพจอย่างน้อมื้อนี้
คิดบ่ออกเลย
คิดบ่ออกพี่น้องเลย คิดคอนเทนต์ข้างในได้อยู่
เออคิดเดี๋ยวเป็นชั่วโมงผม
อืม
เออคิดอิหยัง
อืม แต่ว่า คอนเทนต์ก็ต่างกำลังเขาเนาะหล่ะเนาะ อืม ได้เห็นไหนพี่น้องเบื้องในก็พยายามพี่น้อง เฮียออกอะไรซีมล่ะพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนแห้ง ฮ้อนจน ก็ขึ้นฮ้อนจนนั้น ฟักบัวปื้ดใส่โตเนาะลิลี่ ยิ้มพร้อมหน้าบ่ หรือขั้นนี้ยิ้ม
อิ่มแล้วค่ะนะ
บ่
ตอนมื้อเช้าเขากินอันขาวก็ใส่กรอกเนี่ย
โอ้
เพราะว่าท้องเขาหิวก่อนแต่เช้าเพิ่น
อืม มันก็มันตื่นมามันก็ หน้าก็บอกเจ้าหิวยังเจ้าก็หากินก่อนห้องท้องเนาะ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปซ้ำนี่เด้อพี่น้องหน้าร้านพากันเฮ็ดลาบงัวทุกกันกินไปพอดไม่คลิปหน้าเป็นกำลังใจกันครับ
สวัสดีจ้า